เพื่อนๆ ทุกคน ยายสังมาแต่สวน ยายสังมาหาเห็ดค่ะ นี่ค่ะ เห็ดเผิ้งข้าวค่ะ คันบ่มาก็คึดฮอดจังซี่เลยค่ะทุกคน พุ้นน่ะค่ะ เห็ดพุ้นน่ะค่ะ สะออนบ่คะ หาไปนำกันเด้อค่ะเด้อ หาไปกับยายสังค่ะ หาไปเรื่อยๆ ค่ะ หาไปเรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ ปากตามไปได้ค่ะ เดี๋ยวคนมาค่ะทุกคน อ่อนเลยค่ะ เห็ดก็ดีค่ะ นี่ค่ะ หาเห็ดเด้อค่ะเด้อ หาเห็ดค่ะ หาเห็ดค่ะ นี่นะ นี่ค่ะ เห็ด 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 เห็ดค่ะ ว้าว สะออนเลย กรีดยางแล้วก็มาเลาะหาไปซี้ละค่ะ คันบ่มาก็คึดฮอดเนาะค่ะเนาะ หาเห็ดไปนำกันค่ะทุกคน เอา โอเคค่ะ ยายสังหาเห็ดก่อนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณมากๆ นะคะ หาเห็ดนำกันไปเรื่อยๆ เด้อค่ะเด้อทุกคน